วัดภูค่าวบ้านลุงรัตน์พี่น้อง โอ้ยงามสุดยอด พี่น้องเอ้ย พ่ออีเมีย กล้องก็ได้ เนาะพี่น้อง
ถอดหมวกเพื่อลูก
อยู่ หลายกิโลบันไดก็เหลียวเห็นได้พี่น้องบ้านลุงรัตน์เหลียวเห็นพระธาตุกับพระใหญ่นี่ ใหญ่อีหลีอลังการงานสร้างเลย พระเอกน้อย กับคุณนายลุงรัตน์ไหว้พระแบบๆอยู่พุ่น ร่ำรวยเด้อล่ะเอ้ย สุดยอดพี่น้องเอ้ย หลวงพ่อ งามคักงามแน่เป็น หินไส้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดได้อุ้ยสามารถอีหลีเนาะผู้เฮ็ดก็ได้ เบิ่งแหน่ อุ้ยพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาเบิ่งแน่นี่ วัดภูค่าวบ้านลุงรัตน์พี่น้องอำสหัสขันธ์พี่น้อง สหัสขันธ์บ้านเฮา พี่น้องเอ้ย พาลูกพาหลานมาเบิ่งเด้อบ่เคยเห็นเนี่ย